สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Full gass ช่องที่สายยานยนต์สายรถถังและคนรักความแรงต้องห้ามพลาดวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถถังรหัสเดือดแห่งปี สองพันยี่สิบหก กับ Inferno Mauler สองร้อย สี่ เอ็กซ์ รถถังที่มาพร้อมพลังทำลายล้างขั้นสุดและเทคโนโลยีการรบล้ำยุค ที่พร้อมจะครองสนามรบทุกมุมโลก Inferno Mauler สองร้อย สี่ เอ็กซ์ คือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนานวัตกรรมทางการทหารที่ผสานความโหด ความเร็วและความชาญฉลาดไว้ในคันเดียวออกแบบโดยทีมวิศวกรระดับโลกที่ต้องการสร้างรถถังที่ไม่ได้แค่ทนทาน แต่ยังสามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำและป้องกันตัวเองได้ในระดับสูงสุด ตัวถังของ Mauler สองร้อย สี่ เอ็กซ์ ทำจากโลหะคอมโพสิตผสมคาร์บอนไฟเบอร์แบบใหม่ที่ให้ความแข็งแกร่งสูงแต่น้ำหนักเบากว่ารุ่นเก่าเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้มันคล่องตัวในการเคลื่อนที่แม้ในพื้นที่ที่ยากลำบาก เช่นภูเขาป่าหรือเขตเมือง Mauler สองร้อย สี่ เอ็กซ์ ใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง Turbo Hybrid พลังงานผสมเชื้อเพลิงดีเซลกับเซลล์ไฮโดรเจนที่สามารถผลิตแรงม้าสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้มันสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง ห้าจุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังระดับหนัก มาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Smart Tread ที่สามารถปรับความแข็งนุ่มอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิว เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคงและไม่สะเทือนนักรบภายใน ระบบอาวุธของ Inferno Mauler สองร้อย สี่ เอ็กซ์ คือจุดเด่นที่ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจอย่างจริงจัง ป้อมปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แบบ Electrothermal Cannon ที่สามารถปล่อยกระสุนความร้อนสูงเจาะเกราะได้ลึกถึง เก้าร้อย มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบ เอ ไอ Fusion Target Lock ที่ใช้กล้องอินฟราเรด สามร้อยหกสิบ องศาร่วมกับเรดาร์ LiDAR รุ่นใหม่เพื่อจับเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย นอกจากนั้นยังมีระบบป้องกันแบบ Reactive Defense Matrix ที่ใช้เซ็นเซอร์อัจฉริยะตรวจจับการมาของขีปนาวุธและสามารถยิงสกัดได้แบบอัตโนมัติภายในเวลาไม่ถึง ศูนย์จุดสาม วินาทีเสริมด้วยกรอบพิเศษลายเซ็นต่ำที่ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ทำให้มันยากต่อการถูกล็อกเป้าโดยศัตรู อีกทั้งยังมีระบบปล่อยโดรนสอดแนมสองลำในตัวที่สามารถส่งสัญญาณภาพสดกลับไปยังผู้บังคับบัญชาได้ตลอดเวลา ภายในห้องโดยสารของ Mauler สองร้อย สี่ เอ็กซ์ ถูกออกแบบให้รองรับลูกเรือได้ สี่ นายพร้อมระบบ วี อาร์ Combat Interface ที่ให้ผู้บังคับสามารถควบคุมการยิงและการขับเคลื่อนผ่านชุดแว่นตา เอ อาร์ แบบเต็มรูปแบบผสานกับระบบ เอ ไอ Company Pilot ที่คอยประมวลผลสถานการณ์รอบด้าน และแนะนำแนวทางการรบหรือหลบหลีกในระดับเรียลไทม์ทำให้แม้แต่นักรบมือใหม่ก็สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมืออาชีพ ระบบการสื่อสารของ Mauler สองร้อย สี่ เอ็กซ์ รองรับเครือข่าย หก จี Military Net ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่นได้ในเวลาเสี้ยววินาที พร้อมระบบการเข้ารหัสขั้นสูงแบบ Quantum Encryption ที่ทำให้ศัตรูไม่สามารถแฮกหรือดักฟังข้อมูลได้ และที่สำคัญคือมันยังสามารถควบคุมระยะไกลจากฐานบัญชาการได้หากจำเป็น สำหรับสายการผลิต Inferno Mauler 204X ตอนนี้มีการยืนยันแล้วว่าถูกจัดเข้าประจำการในกองทัพหลักของ เจ็ด ประเทศใหญ่รวมถึงมีคำสั่งซื้อล่วงหน้าจากอีก สิบสอง ประเทศทั่วโลก ถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มาแรงและถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี โดยเฉพาะการออกแบบภายนอกที่ดูโหด ล้ำยุคและแสดงพลังแห่งการคุกคามได้ตั้งแต่แรกเห็น ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์แต่คือประสิทธิภาพจริงที่พร้อมทำลายทุกแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้าม ถ้าให้สรุปแบบเข้าใจง่าย Inferno Mauler 204X คือรถถังที่ตอบโจทย์ทุกสมรภูมิ ตั้งแต่สงครามในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ไปจนถึงแนวรบหนักที่ต้องการการโจมตีรุนแรง มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการรบยุคใหม่ที่ผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความเร็วและความฉลาดเอาไว้อย่างลงตัว และแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่รถถัง แต่มันคืออาวุธยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนเกมของสงครามไปตลอดกาล ใครที่ชื่นชอบความมันแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Full gass ของเราด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกรถถังสุดโหด รถยนต์พลังแรงและเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลกกันแบบเต็มก๊าซ ไม่พลาดแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ